ปัญหาเรื่องโซลาร์เซลล์ที่จริงอยู่ใน หลักการใหญ่คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน แล้วต้องยอมรับว่าเวลานี้เนี่ยประเทศทั่วโลกเนี่ยเจอกับปัญหาวิกฤตเรื่องโลกร้อนนะฮะการใช้ น้ำมันฟอสซิลทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้บรรยากาศของโลกเนี่ยเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายประเทศเวลานี้พยายามที่จะลดในเรื่องของการใช้น้ำมันฟอสซิลเปลี่ยนมาใช้พลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะลดอุณหภูมิของโลก อย่าให้ขึ้นไปอีกสององศา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานเนี่ยมันถึงเวลาแล้ว หลายคนพูดว่ายุคหินไม่ได้หมดไปเพราะหินหมด แต่ยุคหินหมดไปเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีที่ดีกว่านั้นเวลานี้เนี่ยน้ำมันฟอสซิลมันยังไม่หมด แต่ว่าเรามีพลังงานหมุนเวียน ที่เทคโนโลยีเข้ามาแล้วราคาถูกลงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนแต่ที่มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันมีการคอร์รัปชันในเชิงนโยบายระหว่างการเมืองและกลุ่มทุนฟอสซิลเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าเรื่องนี้อาจารย์
อาจารย์ประสาท
ประสาทอาจจะช่วยเราขยายในเรื่องนี้ส่วนประเด็นในเรื่องของเราจะทำยังไงเรื่องกองทุนสำหรับการติดตั้งที่ในเชิงปฏิบัติการได้เนี่ยเดี๋ยวจะขอให้อาจารย์ชาลีพูดในเรื่องนี้นะคะ
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับ มันเป็นพลังงานฟอสซิลอย่างที่ในอดีตนะ ซึ่งนั่นคือพลังงานที่ผูกขาด มีพ่อค้าไม่กี่คนที่สามารถลงไปเอาน้ำมันปิโตรเลียมอยู่ใต้โลกด้วยนะ ขึ้นมาได้ แต่ณวันนี้เทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้ามาก โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านโซลาร์เซลล์ นะครับ เราก็สามารถที่จะกระจายโซลาร์เซลล์ไปรับแสงแดดที่อยู่บนหัวเราเอามาใช้ได้เลยทันที ไม่ต้องใช้น้ำ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ต้องผูกถูกผูกขาด ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ ปีหนึ่งปีที่แล้วนะครับ เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยประมาณเจ็ดแสนล้าน ถ้าเจ็ดแสนล้านบาทต่อปีนะครับ ถ้าเราเฉลี่ยมาเนี่ยแต่ละคนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เพราะเรามี เจ็ดสิบ ล้านคน หนึ่งหมื่น บาทต่อปีนี่ทั่วทั้งประเทศนะครับ แต่ถ้าเราคิดเฉพาะที่บ้าน นะครับ เราก็ สามารถติดโซลาร์เซลล์และลดรายจ่ายของเรานะครับ จากประมาณ ประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทเนี่ยลงมาเหลือได้ ไม่กี่พันนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยนะครับ สามารถลดค่าไฟฟ้าได้ ผมติดสาม สามกิโลวัตต์นะ มันก็ลดได้ประมาณพันกว่าบาท ต่อเดือน นะครับมันอยู่ที่เราใช้มากใช้น้อย ทีนี้ปัญหาของบ้านเราเนี่ยถ้าเราดูเฉพาะของบ้านเราเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันในต่างประเทศ เราจะเห็นว่าบ้านเรามันผิดปกติมาก เพราะทั้งทั้งที่เรามีแดดมาก แต่เราไม่ให้ใช้ พี่น้องครับ บ้านเราต้องนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศก๊าซมาผลิตไฟฟ้านะครับเราใช้ผลิตไฟฟ้าประมาณสามแสนล้านบาทต่อปี นำเข้ามานะครับ แต่เรามีทรัพยากรแสงแดดอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเขาไม่ให้เราใช้ ถูกไหมฮะ มันถึงเกิดความเหลื่อมล้ำความยากจนเกิดขึ้น นะครับและคนที่รวยก็หยิบมือเดียวเป็นเจ้าของธุรกิจโรงไฟฟ้าอยู่ไม่กี่ราย ในอเมริกานะครับรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเดียว นะครับเขาติดโซลาร์เซลล์ไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านหลัง หนึ่งจุดสี่ ล้านหลังเฉพาะรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อเดือนที่แล้วนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียใช้พลังงาน ใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็คือโซล่าลมน้ำชีวมวลพวกนี้นะครับ ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่เราผลิตได้ แต่ของบ้านเราประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วพี่น้องทราบไหมครับ ประเทศอเมริกาทั้งประเทศเป็นประเทศที่ส่งออกก๊าซธรรมชาติที่เรียกว่าก๊าซธรรมชาติเหลว ที่มันขึ้นราคาไปไม่รู้กี่เท่าจากปัญหาสงคราม รัสเซียกับยูเครน แต่เขาใช้แก๊สธรรมชาตินะอเมริกาส่งออกมากที่สุดในโลกนะส่งออกมากที่สุดในโลก แต่ใช้แก๊สผลิตไฟฟ้าในประเทศเขาเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทย ประเทศไทยซึ่งนำเข้าแก๊สมา สามแสนล้านนะฮะแต่เราใช้โซลาร์เซลล์เพียง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่างกันอย่างฟ้ากับดิน มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะการผูกขาด นะครับเอาอย่างกรณีของราชการแล้วกันนะครับ ในสเปนนะครับเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ออกกฎหมายเลยนะครับว่า อาคารต่างๆโรงพยาบาลต่างๆจะต้องติดโซลาร์เซลล์เป็นของตัวเอง นี่ของราชการนะครับ แต่บ้านเราไม่มี คุณรสนาและผมอาจารย์ชาลีนะครับเราอยู่ในกองทุนแสงอาทิตย์ เรารณรงค์หาตังจากพี่น้องทั่วประเทศไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆมาแล้ว แปดเก้า โรงแล้ว ตอนนี้กำลังติดที่โรงเรียน นะติดไปแล้วสามโรงติดโควิดก็เลยต้องรอจังหวะนะ สามสี่โรงแล้ว นี่คือสิ่งที่ภาคประชาชนเราทำนี่คือสิ่งที่คนรสนาทำมาตลอด เหมือนผมพูดที่วันก่อนนะครับ คุณรสนาทำเรื่องนี้เรื่องปัญหาของชาวบ้านเนี่ยมาตลอดชีวิต แต่ นะสังคมไทยลืมไปตั้งแต่แล้ว สิ่งที่คุณรสนาทำเนี่ยคือการลดการผูกขาด แล้วอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับโซลาร์เซลล์นะนี่คือเรื่องใหญ่คือหัวใจเป็นความอยู่รอดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เพราะปัญหาโลกร้อนมันเกิดจากการใช้พลังงาน ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์บนหลังคานี้ เราจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ รถกทมเนี่ยนะเราต้องคุยรายละเอียดกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าได้เลย แล้วไฟฟ้ามาจากไหน มาจากแสงอาทิตย์ครับ เราทิ้งน้ำมันได้เลย ณวันนี้นะครับมีหลายประเทศทำแบบนี้แล้ว อินเดียนะครับ ใครติดโซลาร์เซลล์ที่อินเดียนะครับ รัฐบาลจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดไม่ถึง ไม่ประมาณ สาม กิโลวัตต์นะ จ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือประเทศยากจนเขาก็ทำ ประเทศร่ำรวยเขาก็ทำ แต่ประเทศไทยไม่ทำ <laughs> ชอบทำแต่สิ่งที่ไม่มี นี่คือปัญหาครับ
พี่น้องครับ เรื่องนี้จำเป็นต้องอธิบายกับพี่น้อง เพราะว่า มีคนบิดเบือนอยู่เรื่อย เนื่องจากอะไร เนื่องจากผลประโยชน์ แล้วจากที่ อาจารย์ประสาทเสนอให้พี่น้องฟัง มันจะมาถึงพี่น้องยังไง ต้องมาฟังอาจารย์ชาลีว่า แล้วกองทุนจะนำพาไปสู่พี่น้องเรื่องนี้ยังไง เชิญครับ
จากการศึกษาของพวกเรานะครับ อย่างที่อาจารย์ประสาทพูด เขาพยายามปิดกั้น ไม่ให้ประชาชนเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ ปิดกั้นยังไงครับ หลายๆ คนบอกว่า เอ้ย จะติดโซลาร์เซลล์ทีนึงเนี่ยจะต้องขออนุญาตนะครับ แปลว่าจะต้องเตรียมเอกสาร มีวิศวกรเซ็นรองรับแบบนะครับ ว่าออกแบบติดตั้งถูกต้อง ถ้าติดตั้งบนอาคารที่เป็นหลังคา จะต้องมีการตรวจสอบหลังคาว่าแข็งแรงเพียงพอ และถ้าติดตั้งมากถึงปริมาณหนึ่งนะครับ ก็จะต้องมีวิศวกรโยธามาเซ็นรับรองว่าหลังคาของท่านแข็งแรงเพียงพอนะครับ นอกจากนั้นยังต้องมีการติดมิเตอร์เพิ่มเพื่อวัดไฟของท่านออก และไฟของของการไฟฟ้าเข้าขายนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ขายไฟคืนการไฟฟ้า ก็ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความยุ่งยากในการติดตั้ง สิ่งที่เราจะทำนะครับ และเราลองทำมาแล้วด้วยสำเร็จแล้วด้วย ก็คือเรื่องของการจัดตั้งกองทุนเพื่อติดตั้งโซลาร์เซลล์ ให้กับคนที่ไม่มีเงินครับ มีหลังคาใช้ไฟทุกวันแต่ไม่มีเงินก้อน สามารถจะยืมเงินจากกองทุนนี้นะครับ เราใช้คำว่ายืมเงิน ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดโซลาร์เซลล์เพียงแค่ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ประมาณ สามหมื่น บาท ก็สามารถลดค่าไฟได้เดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ เงิน ห้าร้อย บาทนั้นอาจจะไม่ถึงท่านทั้งหมดในครั้งเดียว หมายความว่าในปีแรกๆ ท่านอาจจะต้องคืนเงิน ห้าร้อย บาท กลับเข้ากองทุนบางส่วน เช่นวันเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่ง หก ปี เจ็ด ปีนะครับ โซลาร์เซลล์ทั้งหมดทั้งระบบนั้นก็กลายเป็นของท่าน กองทุนก็ได้เงินคืนกลับมาครบนะครับ เงินในกองทุนสามารถไปให้รายต่อๆไปรายต่อๆไปในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ ด้วยการทำลักษณะนี้ครับ เราสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ถึง ห้าแสน หลังนะครับ ในกรุงเทพมหานคร ภายในระยะเวลา สี่ ปีที่คุณรสนาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ
นี่คือเรื่องที่ทำจริงและเป็นไปได้นะครับพี่น้องครับ